สวัสดีครับมาอยู่กับช่องบ่องจิ๊คนสุรินทร์ครับผมวันนี้จะมาทำตามสั่งครับ เดี๋ยวจะเข้าแก๊ปนะครับแล้วก็ฟู้ดแพนด้านะครับ นี่ครับผม จะทำตามสั่งจานต่อจานนะครับ
อันนี้จะเป็นกะเพราหมูนะคะ
เดี๋ยวดูกันยาวๆเลยครับเมนูนี้เมนูอะไรนะกะเพราหมูก่อน
กะเพราหมูสับค่ะ
อันนี้ก็คือทดสอบกินกันในร้านก่อนนะครับ อันนี้เป็นกะเพราหมูสับ หั่นแล้วก็แช่มาอย่างดีครับผม จะขายราคาประมาณแค่30 บาทครับผมไม่เอาต้นทุนไม่เอากำไรเยอะเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยครับ นี่ รวนหมูก่อนครับ ตามสั่งนี่คือต้องเน้นไฟแรงแล้วก็เน้นความรวดเร็วนิดนึงครับ เผื่อออเดอร์มันมาติดต่อเนื่องกัน 3-4 เมนูออเดอร์อย่างเงี้ย มันก็ต้องทำให้ทัน นะครับ นี่ก็พอประมาณครับผม อันนี้แบบรสชาติ เผ็ดขึ้นมานิดนึงครับ ชื่อร้านก็ บ่องจิ๊นะฮะบ่องจิ๊ตามสั่งนะครับ รสชาติ จัดจ้านในย่านนี้ ปรุงก็ อาศัยความรู้สึกเอาครับผม
จะเอาค่ะ
กาว
เราคิดเรารู้สึกว่ามันน่าจะมีรสไหนเราก็กินรสนั้นนะ
กะเพรามันเครื่องปรุงมีไม่เยอะหรอกครับมีพวกซอสซีอิ๊วพวก ซอสหอย ผงนัวน้ำตาลอะไรพวกนี้ครับ นิดหน่อย จบครับผม คือบ่องจิ๊นี่คือจะน้ำจะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับจะเน้นไปทางแห้งนิดนึงนะครับ เอา แห้งๆแล้วก็เติมด้วยน้ำซุปนิดนึงอย่างเงี้ยครับผม พอฮัดชงฮัดชีขึ้นมานิดหน่อยก็จบแล้วครับ โอเคครับนี่ก็ได้แล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวราดใส่ข้าวนะครับ ข้าวเตรียมไว้เรียบร้อย ราดใส่นะครับผม
30 บาท
30 บาทคุ้มนะครับผม ข้าวเป็นข้าวสวยอย่างดีเลยครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ก็เมื่อกี้3ชั้นนะครับนี่ข้าว3ชั้นน่ากินกัน แล้วก็เราก็ไปน้ำเอาน้ำเปล่าลนใส่นิดนึงนะครับ
เดี๋ยวกระทะจะซื้อใหม่อยู่นะคะ เพราะว่ากระทะจะเป็นกระทะคั่วพริก
เมนูต่อไปเมนูนะครับ
กะเพราไก่ค่ะ
กะเพราไก่อันนี้กะเพราไก่นะครับ จวดเลย น้ำมันนิดหน่อยครับผมใส่เยอะมันจะนี่เนาะ มันจะเลี่ยนครับแล้วก็มันจะเยิ้มเกิน นี่กะเพราไก่กะเพราไก่ชิ้นนะครับ
ค่ะกะเพราไก่ชิ้น
กะเพราไก่ชิ้น ใส่ประมาณนี้ครับผม คือตามสั่งนี่ สุกให้สุกพอดีพอดีนะครับสุกเกินก็ไม่อร่อยมันจะไม่ฉ่ำตัวเนื้อจะไม่ค่อยฉ่ำเนาะ ก็สุกพอดีพอดีครับ แล้วก็มันจะได้รวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลาด้วย อันนี้คือบองจี้นะครับ จานนี้ก็เป็นจานของบองจี้ก็เอาปานกลางปานกลางนะครับ ไม่ได้เผ็ดจวดจ้านอะไรมากมาย
แม่กะเพราหมูแม่เสร็จแล้ว
ทำ หารายได้เสริมด้วยแล้วก็ ให้คนที่สั่งไปก็เหมือนประหยัด งบด้วยครับ
อยากลองดูว่าตัวเอง
นี่ครับเติมนิดหน่อยครับผม น้ำตาลอะไรก็ว่าไปครับ
โอ้ น้ำเยอะไปนิดเดี๋ยวก็แห้งค่ะ
ไม่รับพอดีละ เอาไก่ชิ้นนะครับโอเค
ใช่แล้วค่ะ
เอานุ่นมาตักเลย อันนี้ก็ได้ จานที่3ครับผม จั่วลงไปครับนี่ สีสัน ก็จะมีพวก มีทั้งสับแล้วก็ไม่สับนะครับส่วนใหญ่ก็จะมี2เจ้า สัก3เมนูนะ ไม่ใช่3เมนู3อย่างอย่างเช่น ไก่หมูแล้วก็ทะเลเนาะ
ค่ะ
ทะเลก็จะมีแค่กุ้งครับ
แล้วก็เนื้อเดี๋ยวเนื้อจะเอาเป็นพวกผัดเผ็ดพริกแกงใต้ค่ะ
โอเคครับอันนี้ต้มยำมี ทำเองนะครับไม่ได้ขายออกตามสั่งครับ โอเคครับเดี๋ยวไปตั้งกล้องกันเนาะครับผม
เดี๋ยว
อยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ
ตามสั่ง
ขออนุญาตถ่ายรูปลง
ตามสั่งบางที วิธีการสั่ง
ทุกอย่าง30 บาทนะคะไข่ดาว5 บาทเป็น35ก๋วยเตี๋ยวไก่ชามละ30ค่ะ พิเศษ30ขายธรรมดา25ค่ะ
ลมแรง
ข้าวเหนียว ข้าวแข็งเลยนะ ข้าวเหนียว ที่ชอบแห้งๆนะกะเพราไม่เป็นไร เริ่มแล้วนะ อืม คืนเอาคืนเอา ขออนุญาตนะ
อืมหนาวลูก ลมแรงไม่ต้องเปิด
แม่ว่าจืดไปไหม เออพริกน้ำปลาเดี๋ยวค่อยทำเอง
อืม
นั่นเสียผัดเองเหรอ
ที่ผัดใส่ไข่
อืมอืม
ออกหวานนิดนึง เพราะว่าที่ใส่น้ำตาล ล้นมือไปนิดนึง
ไม่ต้อง
จะไปพริกแห้ง
แค่ไม่ใส่เลย
ไม่ใส่
ก็ต้องใส่ให้ผงนัว
เพราะว่า ตอนที่ตำพริกแกงพริกเกลือ ตอนที่ตำพริกอ่ะที่ใส่ผงชูรสลงไปแล้ว
ต้องใส่เยอะ
ต้องใส่อีก
มันก็เยอะอะใส่ในหม้อแล้วเสร็จแล้วก็ปรุง ต้องใส่ด้วย
เดี๋ยวซื้อโต๊ะตัวหนึ่งมาตั้งให้ลูกค้าหยิบผักเอง
อืม ไม่อันนี้ขายแก๊ปลูกค้าจะรู้เลย
ทั้งคนในทั้งคนนอกทั้งแกร็บไง
ก็ไม่ได้วะ
อ๋อคือไม่ได้กลืนเอากลืนเอาอย่างนี้เลย เมื่อคืนก็ต้มหมดไปถ้วยหนึ่ง อยากกินนะแต่มันมีปลามาด้วย ตักปลาออก ด้วยความหิวไง
ต้มปลา
ยอม ก็มองหาไอ้ก็ไอ้ไม่มอง ก็เลยนอนซึมอยู่ตรงขายเสียร้อน ข้าวมัน
ข้าวเย็น
เดี๋ยวรอดูอันนั้นคิดนะคะผัดพริกแกง ก็ตั้งไว้ว่า ที่เคี้ยวไม่ได้นะคะที่เกี่ยวฟันค่ะ ไอคิวไอส่งข้อความไปให้
เลย
เดี๋ยวที่จะทำสามชั้น ผัดตะไคร้ให้เหมียวกับเสือจงชิมค่ะ ทองขึ้นบาทละ 31,000เฮียนี่ส่งไลน์มาบอก น้องบอกว่าคุณจี้
ทำไมขึ้นเยอะจังเนาะ
เพราะว่าแกไม่รู้แกบอกคุณจี้ ถ้าจะมาซื้อทองช่วงนี้ แจ้งนี้มาก่อนนะเดี๋ยวจะได้บอก น้องแมวไว้ให้จะได้มีส่วนลดโน่นนี่นั่นให้ ตอนนี้ทองขึ้นบาทละรวมบาทละ29,000รวมบำเหน็จ31,000ป้าด น้ำมันก็แพงทองก็แพง ค่าครองชีพก็แพง ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเจ๊จะเข้าไปเปลี่ยน สร้อยกับแหวนให้เสือจงนะเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยก็พูดนะ แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าเข้ามาก็แจ้งน้องแมวไว้เลย นาง ฟ้าไม่น่าเชื่อเลยว่าจะขึ้นเยอะขนาดนั้นเนาะ เวลาจะไปซื้อทองทีไรทองขึ้นทุกทีเลยอะแต่ตอนทองลงไม่มีใครไปซื้อ
อืมเป็นอย่างนั้นแหละ
ประจำเลยอยู่กับเนี่ย หิวข้าวใช่ไหมคะ
ตามภาพเนาะ
ฮะ
ตามภาพเนาะ
โอ้โห นางหนาวค่ะนางไม่ค่อยสบาย เสียจง พี่เอบอกว่าเห็น คุณหมอเออะแกเป็นหมอใช่ไหม แกเป็นหมอโรงพยาบาลเอกชนอยู่ที่สุรินทร์ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยแกบอกว่าไอเลยถามคุณหมอว่าอากาศหนาวหนาวอย่างเงี้ยอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยเขาบอกว่ากินเหล้าอ่ะ ให้ร่างกายอุ่นจริงไหม คุณหมอบอกว่าอย่านะยิ่งกินยิ่งหลอดเลือดยิ่งเกิดอะไรนะเขาเรียกอะไรนะยิ่งขยาย มันทำเวลาเรานอนหลับอ่ะเวลาเรานอนหลับอ่ะเราอาจจะเสียชีวิตได้แกพูดเลยนะ
ร้านเลือดเหรอ เนี่ยคุณยาย
ซื้อยาย้อมผม
กินข้าวค่ะ ค่ะ
ซองละซาว
เดี๋ยวไปเนาะ
5 บาท
ซองละซาวคืออะไร
ย้อนสินะ
20 5 บาท
ตามเก้มหมดเลยแล้วแต่สีดำเนี่ย ไม่มีอะไร ไม่มี ตามเก้มเบิร์ด
ก็ปวดฟันมากเลยอ่ะ
โอเคประมาณนี้ครับผม ทีนี้ก็ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
เดี๋ยวสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ